สำหรับใครที่กำลังมองหาบัตรเติมเกมออนไลน์ ไอ ดี เกม ไอเทมโค้ด และอุปกรณ์เกมมิ่งเกียร์รวมไปถึงการเติมเพชร Free Fire แบบคุ้มๆ เว็บนี้เลย payzone dot in dot th ไม่โกงไม่เก็ตแน่นอน ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ โอเคครับผมนะก็ขอกล่าวสวัสดีนะครับนามิตรหลักหนักเล่นเกมกรีน่าไฟกันได้เลยนะครับนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับนะอยู่กับผมนะครับกับรายการ God Gamer ซีเช่นเคยเลยนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับนะผมก็จะมาแจกนะครับนะสำหรับเป็นหน้าเชื่อมโค้ดฟรีๆเลยนะครับนะใครอยากได้นะครับนะทำตามกติกากดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็นะครับนะสำหรับคลิปนะครับนะเมื่อวานนี้นะครับนะก็คือครบไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับหนึ่งร้อยไลค์ที่ผมขอไปนะครับนะก็คืออย่าลืมนะครับนะทัก Facebook ส่วนตัวมานะครับนะผมก็จะเติมให้นะครับนะสำหรับคนที่ทักมาคนแรกเท่านั้นนะครับนะก็เป็นคนที่คนแรกเท่านั้นนะครับสำหรับคนดูจะได้ไม่ต้องเถียงกันก็คือใครไวใครก็ได้นะครับนะอย่าลืมทัก Facebook มานะครับนะสำหรับใต้ล่างคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับนะเป็นในด้านกลุ่มนะครับ God Gamer C นะครับนะก็อย่าลืมส่งคำขอเข้ามานะครับนะมีอะไรผมก็จะแจ้งให้ได้นะครับ แล้วก็นะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับมีแจกเหมือนเดิมเลยนะครับนะสำหรับนะครับนะคลิปนี้นะครับนะผมขอนะครับนะหนึ่งร้อยสิบไลค์นะครับนะก็วันนี้นะครับนะผมขอหนึ่งร้อยสิบไลค์ก็คือเพิ่มมาสิบไลค์เองนะครับนะก็คือวันนี้นะครับนะก็อย่าลืมนะครับนะทำตามกติกาให้ครบนะครับก็คือตารางคิวนี้เลยนะครับนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับแล้วก็พอเมน ยู ไอ ดี บวก Facebook บวกเหตุผลไว้นะครับถ้าครบนะครับนะสำหรับหนึ่งร้อยสิบไลค์อีกนะครับผมนะผมก็จะเออบอกกติกาว่าให้ทักมาอะไรประมาณนี้นะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนะอย่าลืมนะครับนะวันนี้นะครับอย่าลืมทักมานะครับนะคนแรกได้เท่านั้นนะครับนะสลับห้าร้อยยี่สิบ diamond นี้เลยนะครับนะก็จะเป็นทางด้านนะครับนะสลับเพชรนี้เลยนะครับนะห้าร้อยยี่สิบ diamond นะครับนะก็จะแจกให้นะครับนะสลับหนึ่งรางวัลเลยนะครับนะก็ถ้าใครไม่อยากพลาดนะครับนะก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารในการแจ้งเตือนคลิปไว้เลยนะครับนะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับนะก็มีเหมือนเดิมเลยนะครับนะแต่ก่อนที่จะไปแนะนำกิจกรรมเหมือนเคยเลยนะครับนะก็ผมมีแนะนำกิจกรรมอะไรดีๆมานะครับนะก็เป็นในด้าน clan ของผมนะครับนะก็เป็น clan เอส เค สังคังนะครับนะก็จะเป็น clan อะไรประมาณนี้เลยนะครับนะก็ถ้าใครอยากเข้าเป็นสมาชิกเนี่ยก็อย่าลืมนะครับนะส่งคำขอมาได้เลยนะครับนะก็คือถ้า rank แบบ rank Plat อะไรอย่างงี้ผมก็จะรับนะแต่ถ้า rank บกอ้าวเพโซนอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับวันนี้ก็จะมาสอนการเติมเงินกดไปที่เติมเงินแล้วก็กด True Money Wallet นะครับนะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็สำหรับการกรอกเลขอ้างอิงก็ไม่ยากนะครับกดไปที่ Wallet นี้โอนไปปุ๊บก็จะมีเลขอ้างอิงนะครับนะจากนั้นกดยืนยันปั๊บก็จะขึ้นตรวจสอบสักครู่นะครับตังก็จะเข้าบัญชีเลยนะครับแบบไม่ต้องรอแรงสิ้นนะครับหนึ่งร้อย point นะครับประมาณนี้นะครับนะแล้วก็ เออการเติมเงินมือถือนะครับกดไปที่เติมเงินมือถือตามเบอร์นะครับแล้วก็เลือกเครือข่ายแล้วก็ตามจำนวนนะครับกดยืนยันปั๊บก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเติมเงินมือถือสุดคุ้มก็ประมาณนี้นะครับการเติมเกมนะครับนะก็อัตราการให้บริการก็จะเป็นประมาณนี้ผมจะเติมห้าสิบบาทนะครับก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง diamond ส่วนลดห้า ห้าเครดิตนะครับนะก็จะจ่ายแค่สี่สิบห้า สี่สิบห้าบาทเท่านั้นกด ยู ไอ ดี เรานะครับกดยืนยันปั๊บเพชรก็จะเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับรอตรวจสอบสักครู่อะไรประมาณนี้แล้วก็การหมุนกิจกรรมเออโยกสล็อตนะครับ TrueMoney ไปกิจกรรมมาใหม่ล่าสุดนะครับนะก็เดี๋ยวจะพาไปดูแล้วกันนะครับกิจกรรมนี้นะครับสุ่ม TrueMoney นะครับประมาณนี้เลยนะครับนะกดไปเลยนะครับปั๊บนะครับแล้วก็จะสุ่มให้ดูนะครับว่ามันจะได้อะไรบ้างนะครับนะก็กดปั๊บนะครับรอปึ๊บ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  อ่าได้ห้าสิบ TrueMoney นะครับนะไปต่อนะครับไม่ต้องรีรออะไรทั้งสิ้นนะครับนะ ได้สี่สิบเจ็ดเครดิตนะถือว่ายังคุ้มคุ้มค่ามากนะครับห้าสิบบาทอีกแล้วนะไม่ต้องรออะไรทั้งสิ้นนะครับ ห้าสิบบาทอีกแล้วนะครับนะก็ ปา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 ปึ๊บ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  โอ้โหทุกคนเก้าสิบ TrueMoney อ่ะทุกคนดูสิ กดปั๊บอ้าวได้บาทห้าร้อยนะครับพอเลยแล้วกันนะไปเติมกันโชว์เลยแล้วกันนะครับนะเราก็กดเออเป็นด้านบัตร TrueMoney นะครับนะก็กดปึ๊บนะครับ แล้วเราก็เติมไปทาง TrueMoney เลยนะครับนะแบบเอาเลขตรง PIN นะครับมากรอกเป็นรหัสนะครับกดปึ๊บนะครับแล้วก็กดยืนยันตรงนี้นะครับนะปึ๊บนะครับก็จะขึ้นนะครับทำรายการสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พวกบอลอะไรอย่างนี้ผมก็จะไม่รับนะครับนะก็สามารถเข้ากันมาได้เลยนะครับนะก็สำหรับใครนะครับนะที่อยากเข้าตอนนี้นะครับผมเปิดให้เข้าก่อนนะครับเพราะว่าถ้าแคนผมเวลสองครึ่งๆเนี่ยก็คือผมจะเออไล่คัดคนออกนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ไม่อยากโดนคัดออกก็เปลี่ยนชื่อนะครับเป็น เอส เค นะครับนะตามประมาณนี้แล้วก็จะดึงเข้าแชทแคนนะครับนะอย่าลืมทักมาใต้ล่างคลิปนี้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับนะไปแนะนำกิจกรรมกันเหมือนเคยเลยนะครับนะสำหรับกิจกรรมแรกนะครับเป็นกิจกรรมนะครับนะสำหรับกิจกรรมเออ เทศกาล ice wall นะครับนะก็คือเป็นกิจกรรมนี้เลยนะครับนะก็เป็นกิจกรรมที่เลือก ice wall นะครับนะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับนะสำหรับ ice wall นี้นะครับแล้วก็จะมีรุ่นลับนะครับเป็นทางด้านเออ ice wall สีม่วงด้วยนะครับนะก็เป็น ice wall ที่เออสวยพอสมควรเลยนะครับนะสำหรับ ice wall สีม่วงนะครับนะก็คือมีสิทธิ์ลุ้นรับนะครับเพียงแค่ง่ายๆเลยนะครับนะก็อย่าลืมนะครับนะก็คือเราต้องเลือกอย่างหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเช่นผมจะเลือก ice wall นี้นะครับหรือว่า ice wall ดำนะครับหรือว่าจะเป็น ice wall สีแดงหรือว่าจะเป็น ice wall สีฟ้านี้นะครับหรือว่าจะเป็น ice wall ลาวานะครับแล้วก็สามารถเลือกเป็นด้าน ice wall กอจินี้ได้นะครับนะก็แล้วแต่คนดูเลยว่าจะเลือกอันไหนนะครับสมมติผมเลือก ice wall กอจิมานะครับนะก็จากนั้นนะครับมันเออยิงครั้งหนึ่งเนี่ยยี่สิบห้า diamond นะครับนะแล้วก็ยิงสิบนัดนะครับสองร้อย diamond ก็คือยิงไปเลยสิบนัดนะครับแล้วก็ สำหรับการหมุนเนี่ยก็หรือว่าการยิงเนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นรับนะครับเป็นทางด้าน Spiky Spike เลยนะครับแล้วก็เป็นทางด้าน ice wall Spiky Spike ก็จะเป็น ice wall ที่ยังไม่เคยเปิดขายนะครับนะก็เป็น ice wall ที่น่าจะ rare นะครับหรือว่าเป็น ice wall ที่น่าจะดีเลยนะครับนะสำหรับ ice wall นี้ก็คือมันจะอ้วนๆนะดูเหมือนแข็งแรงอะไรประมาณนี้นะครับนะแต่ความจริงก็เท่าๆกันหมดนะครับแล้วแต่คนสะสมอะไรประมาณนี้นะครับนะถ้าใครเป็นสายสะสมอย่าลืมคอมเมนต์ uid ใต้ล่างคลิปนี้ไว้นะครับเพื่อผมสุ่มแจกแบบเผื่อๆผมแบบยังไงผมจะสุ่มแจกเลยนะครับนะสุ่มแจกเข้า ยู ไอ ดี ก็อย่าลืมเป็น Facebook ไม่ได้ผลไว้นะครับนะที่อยากจะได้เช่นนะครับนะผมอยากได้เพราะผมไม่มีตังอะไรอย่างนี้นะครับนะก็อย่าไปก๊อปชาวบ้านเขานะครับอย่าไปก๊อปคนอื่นนะครับว่าเออไม่มีตังอะไรประมาณนี้นะครับนะก็ เออเพียงแค่แบบไม่ต้องก๊อปกันมากนะครับก็คือพิมพ์สิ่งที่เราอยากต้องการนะครับว่าเราจะอยากได้อะไรเช่นผมอยากได้ไปในด้าน ice wall Spiky Spike อะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าผมอยากได้เพชรเออห้าร้อยยี่สิบเพชรนะครับนะขอละอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับนะใครที่เม้นอย่างนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ไว้ด้วยนะครับนะก็สำหรับกติกาก็จะทิ้งไว้นะครับนะสำหรับตารางคิวนี้เลยนะครับนะแล้วก็สำหรับคิวนี้อย่าลืมทักมาแล้วกันนะครับนะสำหรับคนแรกเท่านั้นนะครับนะก็ครบไปที่เรียบร้อยผมก็จะแจกให้นะครับนะก็สำหรับคิวนี้นะครับนะก็ไปแนะนำกิจกรรมอื่นกันเลยนะครับนะกิจกรรมนะครับนะ Pick Lock ฟาด item นะครับเป็นกิจกรรมเริ่มแต่วันที่ยี่สิบเก้าถึงวันที่สี่มิถุนายนเลยนะครับนะก็จะเป็นกิจกรรมที่สามารถแบบยังไงอ่ะก็คือเป็นกิจกรรมที่สายฟรีนะครับนะกิจกรรมนี้นะครับนะก็จะเป็นกิจกรรมที่ มันไม่ใช่สายฟรีเด็กก็สลับใครที่อยากอยากจะสุ่มฟรีก็คือเมนยูดีไว้นะครับนะเผื่อเออได้เพชรไปแล้วก็ไปสุ่มฟรีๆเลยอะไรประมาณนี้นะครับแต่กิจกรรมนี้เป็นสายเสียตังค์นะก็คือเป็นสายสายเปย์นะครับนะกิจกรรมนี้ก็คือมีสิทธิ์ลุ้นรับไปในด้านดาบคาตานะเลยนะครับนะก็จะเป็นดาบคาตานะอันนี้เลยนะครับนะก็ถามว่ากิจกรรมนี้นะครับเป็นดาบคาตานะแบบไหนนะครับนะก็จะเป็นคาตานะแบบนี้เลยนะครับก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับนะครับสำหรับเซตม่วงนี้นะครับแล้วก็เป็นด้านเซตผู้หญิงนี้แล้วก็เป็นดาบคาตานะนี้เลยนะครับนะแบบถาวรไปเลยนะครับนะก็จะเป็นดาบคาตานะที่เออ นำมาขายนะครับนะก็จะเป็นดาบคาตานะที่เป็นสีไฟนะครับนะก็เป็นสวยพอสมควรเลยนะครับนะแล้วก็ใส่กิจกรรมอื่นนะครับนะเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับกิจกรรมอื่นนะครับนะ Party on the Beach นี้นะครับนะเริ่มตั้งแต่นะครับนะวันที่ยี่สิบจนถึงวันที่สองนี้เลยนะครับนะก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับนะก็จะเป็นกิจกรรมที่หมดเขตเดือนหน้านี้ก็คือเป็นเดือนมิถุนายนเลยนะครับนะก็จะนำนะครับนะสำหรับปาร์ตี้เป็นด้าน token summer นะครับนำมาแลกเป็นด้านเซตวันหยุดสุดร้อนหรือว่าจะเป็นเซตนะครับปาร์ตี้ชายหาดหรือว่าเป็นเซต Blue Beach ใช่นะครับนะแล้วก็เป็นชุดว่ายน้ำ blue แล้วก็เป็นกระเป๋าเพลามนะครับแล้วก็เป็นด้านเซตนะครับสลับหมวก Pink Beach แล้วก็เสื้อ Pink Beach กางเกง Pink Beach แล้วก็รองเท้าแตะ Pink Beach นะครับนะและต่างๆเนี่ยก็จะเป็นทางด้านพวกเอ่อชิ้นส่วนนะครับนะชิ้นส่วนกล่องสุ่มเลยนะครับนะก็และก็จะเป็นทางด้านเอ่อตัวสุ่มสัมภาระนะครับนะก็จะมีหลายรูปแบบเลยนะครับนะกิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่ได้แน่ๆนะครับนะก็จะเป็นกิจกรรมที่แบบ สายเติมควรพลาดห้ามพลาดเลยนะครับแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ได้แน่ๆเลยนะครับแล้วก็เติม หนึ่งพัน เพชรน่าจะได้เลยนะสำหรับผมว่านะครับนะแล้วก็สำหรับเออปาร์ตี้กระบิดนี้หาได้จากกล่องนี้นะครับแล้วก็คือกล่องละยี่สิบห้า diamond นะครับนะหาได้จากข้างล่างนี้เลยนะครับแล้วก็จะเป็นไอ้พวกโทเค็นนี้เลยนะครับนะแล้วก็สำหรับมาเฟียใน Free Fire นะครับนะก็จะเป็นกิจกรรมเหมือนเคยเลยนะครับนะสกิจกรรมนี้นะครับนะเป็นกิจกรรมตรงนี้เลยนะครับนะสกิจกรรมนี้นะครับนะเป็นกิจกรรมเตรียมตัวนะครับ เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเป็นกิจกรรมตรงนี้นะครับ แลกโทเค็นนักรบจีนนะครับนะก็คือนำไอเทมนักรบจีนที่ผมบอกไปตะกี้นะครับก็จะเป็นโทเค็นนะครับนะเพื่อนำมาแลกเป็นเซตต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นเซตเออเซตยากูซ่านะครับแล้วก็เซตต่างๆเลยนะครับแบ็กสูตรอะไรประมาณนี้เลยนะครับกิจกรรมนี้ก็เริ่มตั้งแต่นะครับวันที่สิบเอ็ดหรือถึงวันที่สามสิบเอ็ดนี้เลยนะครับในมีเวลาเวลายี่สิบวันก็คือกิจกรรมนี้ก็จะใกล้หมดลงแล้วนะครับและแล้วก็เดี๋ยวผมขอเข้าก่อนนะครับนะคนจะได้ไม่เออเชื่อนนะครับนะแล้วก็จากกิจกรรมเออ อะไรอะมีเตรียมเตรียมตัวนะครับนะสู่วินวันของโลกนะครับเป็นกิจกรรมที่เป็นของสายฟรีนะครับนะก็นำนะครับนะสำหรับกล่องโทเค็นนะครับความทรงจำนะครับนำมาแลกเป็นในด้านต่างๆเลยนะครับนะก็คือไม่ไม่เชิงแลกนี่ก็คือเราลงเล่นนะครับนะก็คือวิ่งตาม map นะครับนะตามที่เขากำหนดไว้นะครับเราก็จะได้ของมาเลยนะครับยกเซตเลยนะครับนะสำหรับใครที่ยังไม่มีแนะนำเลยนะครับนะแล้วก็กิจกรรมนี้นะครับนะชิลริมหาดนะครับนะศาสตร์ความมั่นเป็นกิจกรรมที่เออยังไม่มานะครับแล้วก็คือหมุนตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับนะเดี๋ยวน่าก็จะมาแล้วแหละแล้วก็จากทีนี้นะครับไปแจก item code กันเลยนะครับนะใส่ item code ที่สามารถใส่ได้ยกเซิร์ฟหมดเขตวันที่สามสิบเอ็ดนี้นะครับผมนะก็จะเป็นวันที่สามสิบเอ็ดเลยนะครับนะใส่ item code นี้นะครับเป็นราย item code นะครับนะ เอ ซี ดับเบิลยู สอง ขีด ยู ที ซี ดี ขีดนะครับนะหก เอฟ เอ็น หก ขีด แซด เอ็ม วาย คิว เลยนะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยใส่ item code สามารถใส่ได้ยกเซิร์ฟนะสำหรับใครที่ใส่ได้นะครับนะก็อย่าลืมคอมเมนต์ uid บวก Facebook ไว้นะครับว่าได้จริงนะครับนะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับ item code นี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับนะอย่าลืมไปใส่กันนะครับนะผมก็มาบอกข่าวสารอะไรประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับนะใครอยากได้เป็นทางด้านคาตานะนะครับนะคาตานะไฟอย่าลืมนะครับนะคอมเมนต์ uid ไว้ผมก็จะแจกเหมือนเคยเลยนะครับคลิปวิดีโอนี้ขอหนึ่งร้อยสิบไลค์นะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากเข้า clan นะครับเป็นในด้าน clan นี้นะครับนะก็เป็น clan ที่ผมอยู่ปัจจุบันเลยนะครับนะก็คือใครที่อยากเข้าก็สามารถนะครับนะเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับ ยู แคนนะครับนะหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์เก้าสามนะครับหกหกศูนย์เลยนะครับนะก็สามารถเข้ากันมาได้เลยนะครับนะสำหรับ clan นะครับนะก็ เออเน้นแบบ rank rank ไดขึ้นนะครับนะแล้วก็สลับเล่นทุกวันนะครับนะไม่ต้องจำเป็นต้อง rank ไดหรอกเอา rank Plat ก็ได้แต่ขอให้เล่นทุกวันอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็สำหรับคืนนี้นะครับขอตัวลากันไปก่อนเลยนะครับนะขอบคุณครับ